สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวนำกันจ้า มามื้อนี้เพชรได้ผัดกะเพราไข่ดาวทอดกุนเชียงน้ำซุปจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามากินนำกันจ้า กินแล้วก็สิได้ ไปเบิ่งเอาปลามาให้พี่ให้น้องเฮา มาจ้า ขอบคุณทุกคนนะจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุน ขอบคุณหลายๆจ้ะ มื้อนี้ได้ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว ไปส่งเนเน่ไปโรงเรียน เดี๋ยวก็สิกินข้าวแล้วก็สิไป เอาปลา แซ่บ ลมวีวีเด้พี่น้อง บรรยากาศก็ได้ จักมันเป็นจั่งใด นี่คือฝนที่ตกก็บ่ตกเป็นคือแดดที่ออกก็บ่ออกนี่แหม แฮ่งเย็นแฮ่งหนาวมื้อเช้านี้ใส่เสื้อกันหนาวให้เนเน่ไปโรงเรียน แม่จ๋าอากาศหนาวจังเลยซั่น หนูไม่อาบน้ำซั่นมื้อเช้านี้เลยบ่ได้อาบน้ำล้างแต่หน้าให้ ล้างอีปิให้ เดี๋ยววันที่20เนเน่ก็รับวุฒิ เดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศเนเน่รับให้พี่น้องเขาเบิ่ง จบ จากศูนย์ก็ไปเข้า อนุบาล ก็สิได้ใส่ชุดนักเรียนเต็มตัวเลยทีนี้ ตอนนี้ยังใส่ชุดของเด็กน้อยศูนย์อยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน ก็สิตากไปเอาปลามาแล้วนี่มาตากปลาหาส่งให้พี่น้องเฮามื้ออื่น มีงานเฮ็ดดีกว่าบ่มีเวียกเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็บุญผะเหวดอยู่บ้านย่า อยู่บ้าน ในบ้าน ก็สิพาเนเน่ไปเบิ่งเพิ่นแห่ยามมื้อแลง พอดีละเนเน่เลิกโรงเรียน ฮู้จักฮอดรถแห่พุ้นเด้ เนเน่ก็ได้ กุนเชียงแค่ทอดแต่มื้อคืน กินบ่เบิด เอาไว้กินยามมื้อเช้า กินข้าวยามมื้อเช้ามันฝืดคอพี่น้อง ต้องหาน้ำรอง อิหยังล่ะ อากาศบ้านเฮามันก็เปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง บ่ว่าแต่เด็กน้อยเด้ ผู้เฒ่า ผู้แก่คือเฮาก็เป็นเด้ การเจ็บป่วยนี่ ข้อยมักเป็นแต่ท้องละ เจ็บแต่ท้องละ คันว่าอีหลีเด้ เว้าก็เว้านะ แพบ่ค่อยไข้เด้ ถ้าน้อยๆ นะแพไข้ดุ บัดพอใหญ่ขึ้นบ่ค่อยไข้ แต่ว่าท้องน่ะเจ็บดุ ถึงคนอื่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าไข้ เขาเจ้าหยังซี้นะ แพก็บ่ค่อยไข้ บ่ค่อยได้ไปหาหมอเกี่ยวกับเรื่องพวกไข้ ไข้อิหยังซี้ ผู้ใดอยากได้สินค้าแพก็ขายคือเก่าเด้อ ซอยอุดหนุนแหน่จ้า มื้อนี้เราสิไปหาปลา ส้มไข่ปลาก็มีเด้อพี่น้อง ส้มไข่ปลา ส้มไข่ปลาแซ่บแซ่บ มีผู้หนึ่ง ลาวสิมักสั่งส้มไข่ปลาเพเด้ สั่งตลอดเลย ลาวสิสั่งเทื่อละโล เทื่อละโล ห่าลางเทื่อก็ 2 โล จ้ะ เพิ่นก็ซอยซื้อเฮาเนาะ เพิ่นก็ซอยอุดหนุนเฮา เทิงเพิ่นมักนำหั้นแหละ กินข้าวแล้วแล้วก็สิเดินทางไปเอาปลา ลมดีครับ ลมวีวี ขนาดเดือนมีนาแล้วเด้เนี่ย แต่ว่าอากาศส่ำนี้ละดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ต้องฮ้อนหลาย บ่ต้องหนาวหลายแหม ก็เย็นๆ ส่ำเนี่ย อากาศดี เดี๋ยว เอา เฮ็ดหน้าละหอยแท้ ลูกบ่อยู่ก็เงียบเหงา บ่มีหมู่ปาก ถ้าลูกอยู่นำพอได้รบกับลูกแหน่ นี่ เพิ่นไปโรงเรียน เพิ่นไปเห็นหมู่ เพิ่นว่า คิดถึงเพื่อนๆ มากเลย เพิ่นว่า คิดถึงเพื่อนๆ มากเลย บัดนี้นี่ มื้อวานนี่ มื้อเช้านี่ มื้อคืนนี่เพิ่นกินนมแค่บ่กี่อันกล่องเองนะพี่น้อง ยามไปโรงเรียนมื้อใดเพิ่นคือสิเมื่อย เพิ่นเล่นหลาย กินนมหน่อยเดียว มื้อนี้นอนกอดแม่เบิดคืน บ่เบิด ความสุขของคนเป็นแม่ ก็คือเห็นลูกมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ไปเอาปลานำกัน เดี๋ยวหาเทื่อไปเอาปลา หาเทื่อมีหม่องแวะกินตำบักหุ่งตำบักหยัง เดี๋ยวสิพากิน กินคนเดียวก็แซ่บคือเก่าแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า